ผมนะวันนี้มาอยู่กับ So Koaw นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มกล่อง The Monster นะครับผมนะซึ่งนะครับผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่ามันเพิ่มอัตราในการยิง2นะครับซึ่งนะผมได้มาแบบว่าเช่าฮะแล้วนี่ผมลองเล่นดูมันก็โอเคเว้ยมันแบบว่า มันลั่นไวแล้วมันแบบยิงมันมือดีนะก็พวก M60 อะไรเงี้ยนะมันก็แบบว่าลั่นไวยิงไวนะครับส่วนXM8 นะครับ ก็ยิงไวทันใจเหมือนกันนะครับเหมือนแบบพอมันยิงอัตรามันเพิ่มอัตรายิงเนี่ยเหมือนผมยิงแม่นขึ้นนะไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมคิดเองหรือเปล่านะครับโอเคนะครับก็ซึ่งวันนี้ผมจะมาสุ่มกล่อง The Monster นะครับก็ภายใน ผมจะไม่สุ่มหมดนะครับประมาณ 4,000 เพชรผมไม่สุ่มหมดผมขอประมาณสัก 3,500 เพชรแล้วกันนะครับซึ่งผมคิดมาแล้วนะครับประมาณผมจะสุ่ม XM8 เนี่ย100 กล่องนะครับ นะแต่อีก50 กล่องเนี่ยผมจะเปิดแบบว่าทีละกล่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า ผมเนี่ยจะเปิดได้หรือเปล่านะครับเอ้ยไม่เอาดีกว่า ผมคิดว่าเดี๋ยวเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดทีละกล่องเนี่ย10 กล่องไปเลยนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยอีก90 กล่องเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปิดทีละ10 ครั้ง10 ครั้งเนี่ยมันจะได้ไหม แต่สิ่งที่ผมหวังเอาไว้นะคือเป้าของผมเลยคือ M60 กับ XM8 นะครับผม ส่วนพวก UMP อะไร M14 นี่ผม ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเล่น XM8 กับ M60 นะครับ M60 นี่ถ้ามีอัตราการยิงนี่ยิ่งเป็น skin ตัวนี้นะโหโคตรจ้าบไม่มีเจี๊ยบนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่านะครับ10 กล่องแรกนะครับแต่เปิดทีละกล่องนะ10 กล่องนะแต่เปิดทีละกล่องนะผม โอเค เราไปดูเลยกล่องแรกไป ได้ UMP 7 วันนะครับไม่เป็นไร อะไรเนี่ยโอ้ยไม่เอาโอเคนะครับเรากดต่อเลยนะครับกล่องที่2โอ้โห XM8 24 วันนะครับ ครับโอเคต่อกล่องที่3โอ้โห XM8 7 วันนะครับ ทำไมออก7วัน <laughs> ออกมาเป็นวันหมดเลยนะฮะโอเคเอาถาวรไหมผมสักกระบอก XM8 กระบอกเดียวก็ได้เอ้า นะเมื่อกล่องได้4นะอันนี้กล่องที่5ปึ๊บ โอ้โห กล่องที่5นะครับ <coughs> ได้24 วันนะครับไปกล่องที่6ต่อเลยครับ โอ้โหกล่องที่6ได้ UMP นะครับผม โอ้เจ๊ไม่เป็นไรครับไปต่อ กล่องที่7เปิดโอ้โห ไม่เป็นไรครับ กล่องที่8โอ้โห XM8 7 วัน โอเคไปกล่องที่9 M14 นะครับกล่องที่10ต้องออกแล้วตอนนี้ โอ้โห นะครับ10กล่องแรกก็เกลือเลยนะครับผมโอเคแต่ได้มาเป็นแบบวันผมคิดว่าก็น่าจะโอเคอยู่ แต่ว่าผมไม่อยากได้เป็นวันเลย ผมขอได้แบบเป็นถาวรนะฮะคือผมอยากได้มากนะครับพูด skin พวกนี้นี่ถือว่าดีมากนะผมชอบมากยิ่ง M60 นี่ยิ่งถูกใจเลยเพราะมันลั่นดีมาก โอเคต่อไปเมื่อกี้เราเปิดไป10กล่องแล้วนะครับแต่เปิดทีละกล่อง ต่อไปนะผมจะเปิด10กล่องนะ10กล่อง ประมาณ90ครั้ง เอ้ยประมาณ9ครั้งซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยมันจะ10กล่อง9ครั้งก็คือ90กล่องนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวมาลองดูเลยนะครับ จัดไปมีส่วนลดไหมเนี่ย โอเค10กล่องไปเบิร์ด โอ้โห ซึ่งแม่งเกลือมากโอเคไม่เป็นไรครับ10กล่องแรกไปแล้วนะครับ10กล่อง2สาธุขอให้มันมาเถิดนะ XM8 สักกระบอก M60 ก็ได้ปะ มา โอ้โห ซึ่งมันไม่ออกเลยครับท่านผู้ชม10กล่อง2แล้วตอนนี้หมดไปแล้ว20กล่อง เอ้ยหมดไปแล้ว30กล่องนะครับ30กล่องแล้วโอ้โห อีก10กล่อง อีก10กล่องครับ ไป โอ้โห 40กล่องแล้วว่าทำไมไม่ได้เลยอ่ะ อัตราการออกก็ 3% น่ะ อ่ะ50กล่อง ลุย เฮ้ย50กล่องแล้วนะ ออกเข้ามาก่อน ซึ่งแม่งไม่ออกเลยเว้ยผมแบบ อะไรวะเนี่ย60กล่อง เฮ้ย60แล้ว60แล้วไปก่อนที่70เฮ้ย XM เอ้ย M14 มาครับ ต่อไปข้างหลังต้องเป็น XM8 ชัวร์ โอ้โห ทำไมเป็น M14 วะทำไมไม่เป็น XM8 อ่ะ เราได้ M14 มาแล้วนะครับถาวรหนึ่งกระบอก แต่ XM8 กับ M60 มันไม่ยอมออกให้ผมนะฮะ ซึ่งผมอยากจะได้มันมากแต่มันไม่ออก เมื่อกี้70ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะซื้อ ทีละกล่องนะครับ ทีนี้มันเหลือผมเหลือเปิดอีก20กล่องใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเปิดทีละกล่อง20กล่องเลย นะครับเรามาเริ่มนับใหม่เลยนะครับกล่องที่1นะครับเปิดไป ไม่ได้ครับกล่องที่2เปิดไป โอ้โห กล่องที่3เปิดไปไม่ได้ว่ะ กล่องที่4ไม่ได้ว่ะ กล่องที่5ไอ้เหี้ย กล่องที่6อะไรอ่ะ กล่องที่7กล่องที่8ต้องมา โอ้โห กล่องที่9กล่องที่10ไปดิ โอ้โห ตอนนี้ผมหมดไปทั้งหมดเนี่ย ประมาณ80กล่องแล้วครับ ไม่ได้เลย ไม่ได้ปืนที่ผมต้องการเลยอ่ะคือ มัน M14 มันออกกระบอกเดียวเองอ่ะเนี่ย ไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม คือผมแบบเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้เพชรเหลือ 1,500 จาก 4,200 อ่ะ จาก 4,200 อะฮะ ดูดิ เอางี้แล้วกันนะครับ ผมจะทำ เพื่อคนดู ผมจะต้องเอา XM8 ให้ได้ ซึ่งถ้าผมเปิดอีก10กล่องครับอีก10กล่องใช่ไหมครั้งเดียว ทุกคนเชื่อไหมว่ามันต้องออก XM8 แน่นอน 100% XM8 เฮ้ย M60 มา สวยดีครับแต่ M60 มา M60 คุ้มแล้ว M60 มาสวยเหลือ XM8 M60 ออกแล้วครับท่านผู้ชม คือปืนที่ผมต้องอยากได้มากที่สุดเลยอะ M60 อะ โอเคเลย XM8 ครับ อีก10กล่องต้องออกแล้วนะ เหลือปืนเดียวนะ XM8 XM8 โอ้ XM8 ไม่ออกครับผม เอาใหม่ครับ XM8 ออกดิ ออกมาดิ โอ้โห 4,000 เพชร ได้มา2กระบอก โอเคนะครับ ผมคิดว่า น่าจะต้องพอแล้วแหละ <laughs> เพราะว่ามันได้ปืนที่ผมจะต้องการแล้วนะซึ่งมันเป็นปืน M60 นั่นเองนะครับ M60 ก็เป็นปืนที่ค่อนข้างลั่นช้ามากนะครับ M4 ก็ลั่นช้านะแต่ถ้าเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องช่วยยิงเนาะเครื่องช่วยยิงมันก็จะ ยิงให้เราแบบกดเลย แต่ถ้าไม่มีเครื่องช่วยยิงก็จะยิงแบบทีละนัดแปะแปะแปะแต่ว่าถ้ามีเครื่องช่วยยิงเนี่ยผมคิดว่าอัตรามาเพิ่มอัตราการยิงด้วย น่าจะสุดยอด M14 เพราะมันแรงอยู่แล้วด้วยนะฮะ นะผมโอเคไหนวะโอ้ XM8 ได้มันร้อยหุย130 131วันน่ะโอ้ เล่นตาแฉะแน่นะครับ โอเค โอ้โห131วันนี่ หูย2 เดือนกว่าเลยมั้งน่ะนะฮะ2 เดือน3 เดือนเลย สี่ 2-3 เดือนนะฮะโอเคแต่ผมได้ M60 มาถาวรผมก็ดีใจแล้วนะซึ่ง skin นี้เป็นของซีซั่น นี้นะครับแต่ว่ามันไม่บวก อะไรเลยนะความสามารถมันแต่ผมชอบความสามารถ skin ปืนนี้ที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งที่ผมเล่นมาตั้งแต่ผมเล่นมานะครับ โอ้โห นะฮะ โอเคนะครับผมนะครับผมก็ได้สุ่มไปเพื่อนๆดูแล้วนะครับผมนะในภายใน4,200 เพชรนะครับซึ่งผมเสียไป เยอะมากเลยนะครับเยอะมากพอสมควรเลยถ้าเป็นเงินจริงๆก็ หูย900อ่ะ9ประมาณ1,000 กว่าบาทเลยนะผมนะที่ผมเติมไปนะครับก็นะครับผมก็มาสุ่มให้เพื่อนดูแล้วนะครับซึ่งมันจะออกยากมากนะครับแล้วก็แล้วแต่ดวงของคนนะครับว่ามันจะออกตอนไหนนะครับ M60 เนี่ยเพิ่งออกท้ายๆเองนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำนะครับหากมีกิจกรรมอะไรมาอีกนะครับผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็ เป็นตัวเสี่ยงดวงไปเพื่อนๆดูนะครับว่าไอเนี้ยมันจะออกง่ายหรือยากนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปเพียงนี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ So Koaw ขอไปก่อนนะครับบ๊ายบาย